สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโรงหนัง-ฟิตเนส เปิดให้บริการแล้วพร้อมมาตรการป้องกันโควิดขั้นสูงสุดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศที่โรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์ชั้น 5 สยามพารากอนกรุงเทพกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหลังปลดล็อกโดยเน้นแม่บทสะอาดมั่นใจปลอดภัยทุกจุดตามหลักมาตรฐานสาธารณสุขโดยมีมาตรการกำหนดให้ลูกค้านั่ง2ที่และเว้นระยะห่าง2ที่พร้อมทั้งสวมหน้ากากอนามัยตลอดการชมภาพยนตร์และที่สำคัญห้ามนำป๊อปคอร์นน้ำดื่มขนมเข้ามากินในโรงหนังอย่างเด็ดขาดตามมาตรการควบคุมโควิดขณะเดียวกันบรรยากาศที่ Virgin Active สยาม Discovery กรุงเทพก็กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งเช่นกันหลังปลดล็อกภายใต้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโควิดเช่นการจำกัดจำนวนสมาชิกและรักษาระยะห่างระหว่างออกกำลังกายอย่างน้อย2เมตรเพิ่มการหมุนเวียนอากาศบริสุทธิ์เป็น 60% และทำความสะอาดฆ่าเชื้ออุปกรณ์และพื้นที่ทุก2ชั่วโมงเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ